ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย
Huh?
อะ อะ แย่แล้วฮะ ไปเร็ว ไปเร็ว หนีเร็วหนีเร็วอพยพอพยพกระสุนไฟมาแล้วโดนยิง เราทำอะไรได้วะเนี่ย <laughs> อ้า อ้าโดนยิง โดนยิง โดนยิงอ่ะอ่า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมหายค่อยแต่อีกเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็มาอยู่เกม War Thunder นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราจะเอารถถัง เอ เอ คันใหม่ไปลงสนามจริงกันนะครับผม เอ่อด้วยความที่ว่ารถถัง เอ เอ ที่ผมปลดนะ <laughs> ลิ้นพันด้วยความที่ว่ารถถัง เอ เอ ที่ผมปลดมาเนี่ยมันเป็นรถถัง เอ เอ ประเภทใช้จรวด SAM ในการสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินฝั่งตรงข้ามนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเจ้ารถถังคันนี้เนี่ยมันไม่มีพวกปืนกลในการทำ damage ใส่รถถังเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
Oh no!
ไอเรื่องของค่าประสบการณ์ที่ได้ต้องได้จากการยึดฐานหรือสอยเครื่องบินอย่างเดียวนะครับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะฮะในการปลดล็อกอุปกรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอุปกรณ์ผมขออนุญาตลาไว้กันนะครับผมถ้าจะให้ไปปลดครบทุกอย่างเพื่อที่จะมาทำรีวิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียเวลามากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่เขาจะกดเครื่องบินมานะฮะแล้วก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะสอยเครื่องบินได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานมากถ้าเป็นไปได้ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ปลดล็อกอุปกรณ์แล้วกันไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียเวลาในการทำคลิปรถถังคันอื่นนะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะมาลงรายละเอียด detail กันเลยดีกว่านะครับผมว่ารถถังที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็นรถถังอะไรนะฮะรถถังคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังที่มีชื่อว่า Improved Chaparral นะครับผมเป็นรถถัง เอ เอ ประเภท SAM จากประเทศสหรัฐอเมริกา battle rate อยู่ที่ เก้าจุดสาม นะครับผมซึ่งไอ้เจ้า Improved Chaparral เนี่ยไอ้กระสุนที่สามารถพกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมด สิบสอง ลูกนะครับผม magazine หนึ่งมีทั้งหมด สี่ ลูกนะฮะแล้วก็ magazine สำรองเนี่ยมีอีกสอง magazine นะครับผมก็คือ แปด ลูกนะฮะความเร็วในการปลดปล่อยของเจ้า Improved Chaparral เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ องศาต่อวินาทีนะครับผมมุมกดอยู่ที่ลบเก้ามุมเงยเก้าสิบองศานะฮะมุมกดกับมุมเงยนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับผม fire rate อยู่ที่ หกสิบ นัดต่อนาที อันนี้ก็คือมันสามารถยิงค่อนข้างจะได้รัวนิดนึงแต่ประเด็นคือเวลายิงนัดหนึ่งต้องใช้กล้องเหมือนกล้องตรวจจับความร้อนปะอันนี้ผมไม่มั่นใจอ่ะเหมือนเซนเซอร์ตรวจจับความร้อนในการตรวจจับเป้าหมายนะฮะก่อนที่จะยิงนะครับผม อัตราการ reload อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด วินาทีนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะครับผมแต่ทีนี้ว่า <laughs> ไอตอนระหว่างโหลดเนี่ยเขาจะหันมาสวนเราหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เรื่องของเกราะของเจ้า Improved Chaparral เนี่ยมันจะอยู่ที่ศูนย์มิลลิเมตรทั้งคันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการกันกระสุนนี่คือไม่ต้องไปถามหามันนะฮะมันกันกระสุนไม่ได้เลย <laughs> โอ้โหบาเกียบเลย <laughs> ปืนกล เจ็ดจุดหกสอง หรือปืนกล สิบสองจุดเจ็ด จะยิงตายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยู่แนวหลังแบบหลังจริงๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปห้าวแบบเป้งไปยิงเขานะฮะ <laughs> โดนเครื่องบินยิงสวนมาคือแตกแน่นอนนะครับผมไม่ต้องสืบเลยนะฮะ อัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตร อันนี้มันเป็นข้อมูลที่เขาเขียนไว้นะฮะว่าไอ้จรวดเจ้า SAM ที่เราใช้เนี่ยมันเจาะอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับผม แต่ทีนี้ว่าถ้าไปดูรายละเอียดข้อมูลเนี่ยมันไม่เขียนบอกไว้นะฮะแต่ในตรงไอ้หน้าต่าง status เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับผม ก็ ไม่ต้องไปห้าวเป้งยิงรถถังนะฮะมันยิงไม่ได้ <laughs> คือถ้ารถถังมาก็รับชะตากรรมนะผมแบบเป็นการแบบเออยิงมาเลยปึ้มเรียบร้อย <laughs> ทำอะไรไม่ได้ไงสวนไม่ได้เลย แต่ทีนี้ว่าไอ้จรวดเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะครับผมผมไม่รู้นะฮะว่ามันต่างกันยังไงเพราะว่าผมเห็นไอ้ status มันก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันจะต่างกันยังไงวะ <laughs> พลทหารของเจ้า Improved Chaparral เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดห้าคนนะครับผมก็คือไอ้นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยสี่คนนะฮะตรงนี้เลยนะครับผมนี่ฮะผมก็งงเหมือนกันนะฮะว่านั่งกิ๊กหล่อทำไมเนี่ยสี่คนแล้วก็ตรงส่วนของพลยิงเนี่ยอีกหนึ่งคนนะครับผมผมก็สงสัยนะฮะคือไอ้นี่พลขับใช่ไหมอันนี้ loader คือมันโหลดตรงไหนอะผมงงมากเลยอะ กระสุนอยู่ตรงนี้แล้วทำไมพี่แกเขาไม่ยืนอยู่ตรงแถวๆนี้วะ <laughs> หรือไปนั่งย่ออยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ <laughs> ไปนั่งอยู่ด้านหน้าคือต้องปีไปเปลี่ยนกระสุนเนี่ยเหรอโอ้โหโคตรทุลักทุเล แล้วก็อันนี้เป็น commander ใช่ไหมโอเค loader สองนะฮะ commander หนึ่ง driver หนึ่ง gunner หนึ่งโอเคห้าคนครับผม น้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ตันนะครับผมกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม เอช พี นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคือเวลาเล่นจริงๆเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ยมันก็ไม่ได้ช้านะครับผมขนาดไม่ได้อัปเกรดเครื่องยนต์เนี่ยมันยังเร็วเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของความเร็วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่มันเป็นรถถังแนวหลังมันไม่ใช่รถถังแนวหน้าเออมันไปแนวหน้ามันก็ตายครับผมเพราะฉะนั้นก็อยู่หลังๆไว้แหละครับเครื่องยนต์ไม่ต้องไปอัพผมแนะนำนะคือถ้าจะไปนั่งอัพเนี่ยมันเสียเวลาโคตรๆเลยนะ <laughs> อ่ะพูดไปมันก็คงจะไม่เห็นภาพแหละครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมไปไปดูกันเลยเอาละครับผมเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาเราก็ไปหาที่แอบก่อนครับก่อนที่เราจะโดนสะเก็ดปืนกลจาก Out of Nowhere ยิงใส่ตายนะ <laughs> แอบก่อนครับแอบก่อนโอ้รถถังเรายิ่งบางๆมาด้วย มีเครื่องบินไหม คือเวลากดตัว X เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นนะผมเป็นวงกลมสีเขียวๆนะฮะถ้าเกิดเจอเครื่องบินฝั่งข้ามเนี่ยก็คือใช้เจ้านี่ครับไอ ให้เครื่องบินศัตรูเนี่ยอยู่ในเป้านะฮะมันก็จะล็อกแซมนะครับผมก็จะสามารถยิงได้นะฮะแล้วถ้าเกิดให้ชัวร์ๆเนี่ยก็คือกดอันนี้ครับกด ไอ้ control แล้วก็ R ครับผมเพื่อเป็นการล็อกเป้าเครื่องบินอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ยิงไปผมเปอร์เซ็นต์โดนมันจะสูงขึ้นนะฮะ คือถ้าล็อกเฉยๆแล้วยิงเนี่ยบางทีมันก็เหมือนยิงไปแต่มันก็ไม่โดนนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ SAM ล็อกด้วยแล้วก็ใช้ไอ้ตัวล็อกเป้าเนี่ยล็อกด้วยนะครับผมแซมมันถึงจะบินไปหานะฮะเพราะกด X เฉยๆบางทียิงไปมันก็ไม่ไปหาผมก็งงเหมือนกัน อ่ะรอครับรอตอนนี้เราก็ รอเครื่องบินฝั่งตรงข้ามนะฮะว่าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ เนี่ยแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันนะพลทหารพี่แกแม่งนั่งชิลอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนเขายิงกันแบบ <laughs> แตกกันไปแบบถึงไหนกันแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แล้วพี่แกสี่คนแม่งนั่งชิลเลย <laughs> แต่เจ้านี่มันก็สามารถใช้กล้องในการ spot ได้นะครับผมแต่ทีนี้ว่าคือคงไม่ใครบ้าจี้เอาไอ้เจ้านี่ขึ้นไป spot แนวหน้าหรอกจริงป่ะล่ะมันเป็นรถถังแซมอะมันไม่ใช่ รถถังที่สามารถจะกันกระสุนเพื่อไป spot ชาวบ้านได้อะ
A few moments later.
ได้เสียเครื่องบินอะ ไปนั่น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  ต่อเป้ายิงไปแล้วนี่ไงเอาไปเลยเพื่อนไปเลยครับไปเลยไปเลย
Huh?
อะ อะ เอ้ามันบินไปไหนของมันวะ อ่ากดล็อกเป้าก่อนครับมันบินไปไหนของมันอะ ไม่โดนเหรอเหมือนน่าจะไม่โดนนะฮะแหมน่าเสียดายมากเลยก็นั่งรออย่างเงาๆต่อไปนะฮะนัดแรกยิงไปไม่โดนนะครับผมจรวดมันบินไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เครื่องบินฝั่งข้ามมันบินไปไหนก่อนคือเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไอ้จรวดแซมถึงแม้มันจะล็อกเป้าก็จริงนะฮะแต่ไม่ใช่ว่ามัน ตกใจเพื่อนยิงใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเขายิงมาหาเรา คือจรวดแซมอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะยิงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะถ้าเกิดเรา ไม่เอากล้องไป spot หรือไปยึดฐานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้ อี พี ยากมากๆเลยนะครับผม และก็คงไม่ใครบ้าจี้ขึ้นไปแนวหน้าเพื่อไป spot รถถังศัตรูหรอกใช่ไหม บอกผมทีว่าใช่ โอ้โหโคตรสุดยอดเลยเว้ยถ้าเกิดเอารถถังเกาะศูนย์มิลลิเมตรเนี่ยไปไล่ spot ชาวบ้านเนี่ยยิงได้เหรอ อ่ะยิงไปแล้ว แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ เอาแซมใช้ไปไหนเนี่ย คือปกติเนี่ยไอฮอเนี่ยมันล็อกเป้าได้นะแต่มันยิงไปมันไม่โดนมันยิงไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ อ่านั่งรออย่างเงาเงา เงาจริงๆเลย ไม่เห็นมีใครมาให้สอนเลยนี่อ่ะ เพื่อนมาหน่อยเครื่องบิน ก็ถึงว่าอะไรทำไมเขาใช้รถถัง เอ เอ ประเภทกระสุนแตกอากาศกันไม่มีใครใช้แซมเลยก็อย่างที่รู้ฮะคือมันใช้ยากอ่ะ มันไม่ใช่ว่าจะสอยได้นะ เอ้ย ล็อกเป้ายิงไปเลยนี่ไงเอาไปเลยนัดหนึ่งจรวดไปแล้วโดนไหม โดนครับผมสวยงามมาได้มาหนึ่งคิวโอ้โหในที่สุดเราก็ได้มาสักที <laughs> เอาละครับผมเขายังไม่ได้ปลด flare ใช่ไหมเนี่ยถ้ายังไม่ปลด flare ก็เสร็จผมอะ <laughs> หรือว่าเขาลืมปล่อย flare มันก็มีนะบางคนที่เขากด flare ไม่เป็นผมเองก็หนึ่งในนั้นกด flare ไม่เป็น <laughs> เจอจรวดบินมาก็เรียบร้อยสิครับแตกอีรออะไรคือเอ คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเครื่องบินนะฮะขนาดผมเล่นจนได้เนี่ยได้เครื่องบินทิ้งนิวเคลียร์ผมยัง take off ไม่เป็นเลยอะ <laughs> คือผมนั่งแช่อยู่ในรันเวย์อะผมไปไหนไม่ได้เพราะผม take off ไม่เป็น <laughs> เพื่อนมันก็งงนะทำไมไอ้เครื่องบินทิ้งนิวเคลียร์มันไม่มาสักทีวะแม่งแม่งก็แจ้งไปอยู่นั่นแหละว่าเออว่าว่าเครื่องบินทิ้งนิวเคลียร์จะมาแต่แม่งไม่มาสักทีเพราะอะไรแม่ง <laughs> คนขับแม่ง take off ไม่เป็น <laughs> ผมนี่โคตรฮา เพื่อนแม่งพิมพ์ข่าวว่าเอ้ยมึง take off เป็นหรือเปล่าวะ ผมก็บอกไปว่าไม่ take off ไม่เป็น <laughs> มันก็มันก็ขำ <laughs> คือเล่นรถถังเก่งแต่ดัน take off เครื่องบินไม่เป็น <laughs> เรียบร้อยสิครับนั่งขับกันทั้งห้องเลย เอาละครับผมเรามาอยู่กับเกมที่สองกันเลยนะฮะเราก็ต้องนั่งรอแบบเหงาๆต่อไปนะครับผมทำอะไรไม่ได้นะฮะ <laughs> คือรถถัง เอ เอ ของเราเนี่ยมันเป็นรถถัง เอ เอ ประเภทแซมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้จรวดแซมอ่ะมันไม่สามารถสอยรถถังได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเครื่องบินฝั่งตรงข้ามครับผม อ่ะรอต่อไปนะฮะรออย่างเหงาๆเพื่อนสู้เขาเราเป็นกำลังใจให้ <laughs> อ่ะ นั่งรอต่อไปนะครับผมดูซิว่ามันจะมีคนกดมาไหมเครื่องบินตอนต้นเกมเนี่ยคือไอฮออ่ะมันมีนะแต่เครื่องบินผมไม่มั่นใจว่ะ <laughs> อ่ะเราก็รอต่อไปนะฮะรออย่างเงาๆครับผมกับสี่หนุ่มสี่มุมนะฮะนี่ดูเป็นไงนั่งหน้าสลอนซูมหน้าแป๊บ อ่าลมเย็นดีจังเลยเพื่อนว่าไง เย็นนี้กินอะไรดี จะได้กลับบ้านหรือเปล่าประเด็น <laughs> นั่งหน้าสอนอยู่เนี่ยสี่หนอเนี่ย ดีนะว่าแบบนี้ไอ้ เมฆมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเออสภาพอากาศมันค่อนข้างจะโปร่งโปร่งอยู่นะฮะ เฮ้ยเครื่องบินครับ เห็นแล้วเครื่องบินเครื่องบิน เล็งไว้นะฮะรอไว้ครับ มาเอ๊ะนั่นมันโดรนเปล่าวะ อ๋อโดรน นึกว่าเครื่องบินโอ้โหดีใจเกอร์เลยโดรน สอยโดรนได้ไหมไม่ได้อะไม่ได้ครับ มันก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> สอยไม่ได้ไม่เป็นไร อ๋อเห็นแล้วครับ ไปเลยเอาไปเลยนี่ครับแซม ลูกหนึ่ง ต่อเป้าอีกเอาไปอีกลูก เรียบร้อยเรียบร้อยผมร่วงนะฮะ สวยงามครับร่วงหนึ่ง อ่าได้อยู่ครับ
Nope.
ไอ้ไอ้มีกระสุนลอยมา ถอยแป๊บเพื่อนช่วยด้วย แย่แล้วฮะ ไปเร็วไปเร็ว หนีเร็วหนีเร็วอพยพอพยพกระสุนลอยมาแล้วโดนยิงโดนยิงถอยเร็วถอย ไปเร็วไปเร็วไปไปเร็วไปเร็วเป็น ไปเร็ว อยู่การตรงนี้อ้า ไอ้ตายเลยครับ อย่างดีว่าสอยได้สักลำหนึ่งเอาละครับผมเราก็มาอยู่กับเกมที่สามกันเลยนะฮะในวันนี้อย่างดีนะว่าไอ้ตายสองเนี่ยเราสอยได้ตั้งหนึ่งลำนะฮะ <laughs> โอ้โหแต่ศัตรูแม่งแบบโอ้โหล้อมบ้านไปแล้วอะทำไงได้ล่ะเราก็แตกสิครับรออะไร <laughs> รถถังเราแม่งสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไงเรายิงรถถังไม่ได้ถ้ายิงได้นี่ผมยิงไปแล้ว โอ้โหไม่ไหวอะเพื่อนดูทรงแล้ว เพื่อนเราน่าจะแย่แล้วครับ เพื่อนเราไม่น่าจะไหวแล้วนะฮะ ศัตรูดันมาถึงบ้านนะครับดูทรงแล้วผมน่าจะไม่รอดนะฮะ มา ก่อนตายขอยิงเครื่องบินฝั่งนู้นสักลำดูซิบีหรือเปล่านะฮะแต่เพื่อนเรานี่โดนไล่ยิงอยู่นะฮะเฮลิคอปเตอร์ทีมเราเพื่อนลาก่อน ลาก่อนดูทรงก็ไม่น่ารอดนะฮะนั่น เรียบร้อยแตกครับผม <laughs> โอ้เฮลิคอปเตอร์มันเล่นยากเว้ยถ้าเกิดคนที่เล่นไปเก่งเนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะฮะ อ่ะเรา spot ให้เพื่อนครับเพื่อนใช้ทำได้แค่นี้ที่เหลือฝากด้วยนะ spot ให้แล้วสู้เขา สู้เขา fighting ขอเครื่องบินหน่อยขอเครื่องบินหน่อย เครื่องบิน อ่าได้อยู่ครับผมได้แต้ม spot มานะฮะ fighting เพื่อนสู้เขา เพื่อนสู้ๆสวยงาม กระบี่ฝั่งข้ามไหน เฮ้ยเฮ้ยนนนนนตกเป้าครับตกเป้า กี่ใบ กี่ใบเออได้อยู่ครับ แตกหนึ่งครับผม ได้อยู่นะฮะได้อยู่ อ่ะดูซิมีไหม กระบี่อยู่ไหนอีก กระบี่ข้าศึกอยู่ไหน กระบี่ข้าศึกอยู่ไหน มีไหมได้มานะฮะหนึ่งลำครับผม ขออีกขออีกกระบี่มาอีก แต่ฐานเราโดนยึดไปแล้วนะฮะตอนนี้ ทำ <laughs> อะไรไม่ได้ครับผม ศัตรูล้อมบ้าไปแล้วนะฮะ เอาแล้วผมจะแตกเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับตอนนี้ เอาเพื่อนเรายังไง มีเครื่องบินไหม อืมผมไม่เห็นนะฮะ เพื่อเรา นี่ครับเพื่อนเรากำลังสู้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนสปอตหน่อยก็ดีนะฮะ อ่ะเรียบร้อยครับเพื่อนเราสอยไปแล้ว เพื่อนเราโดนไล่ยิงอยู่ก็มีฝั่งข้ามมา ล็อกเป้ายิงไป ไปเครื่องบินฮอนี่หว่า เออเรียบร้อยผม เรียบร้อยนะฮะได้ assist มาอยู่สวยงามครับ อ่าได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ รอครับรอเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพื่อนสู้สู้สู้ เพื่อนสู้ๆกระบินกระบินกระบินเลย เราทำอะไรได้วะเนี่ย <laughs> อ้าวอ้าโดนยิงโดนยิงโดนยิงอ่ะอ้า <laughs> เรียบร้อยโดนเป็นกอนยิงตายหมดเลย <laughs> เอาแล้วครับผมมาเราก็มาอยู่ในห้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับตาสุดท้ายของวันนี้นะครับผม อืมเมื่อกี้มันมีเครื่องบินมาเหรอเครื่องบินหรือฮอวะเครื่องบินนะ ยิงไปเลยครับ ได้อยู่ครับผมเอ้ยมันโดนนี่หว่า อ่ะแต่ก็ยังดีฮะสอยโดนได้ ไอ้ขาวๆนั่นมันอะไรอะเครื่องบินนี่หว่าเครื่องบินครับเครื่องบิน อย่าบอกเพื่อนนิดนึงนะฮะ อ่ารอครับรอ รอครับรอ รอสอยครับ ใช่แน่นอนครับไอ้เครื่องบินเอ้ยแต่หายเข้าไปในเมฆแล้วอะ มาครับมามามา อ่ะรอครับรอ หายไปแล้วครับ หายไปแล้วอ่ะ อ๋อนู่นนู่นนู่น เอาละครับมาแล้วมาแล้ว ต่อเป้ายิงไป เอาไปเลยเพื่อนเอาไป โดนไหม
Nope.
ไม่โดนเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะไปไหนแล้วเขาปีไปไหนแล้ว เขาปีไปไหนเขาปีไปไหน นู่นครับนู่นนู่นนู่น ยิงไปลูกหนึ่ง ไปครับแซมไปแล้ว โดนเรียบร้อยครับผมได้มาอีกหนึ่งนะฮะสวยงาม เพื่อนสู้เขา เพื่อนสู้ๆเราสอยกระบี่ไทยไม่ต้องห่วง เอาละครับผมกระสุนเราเหลืออยู่นัดหนึ่งนะครับผมในแมกกาซีนนี้นะฮะ เอ่อ มีไหม ดูดีๆครับดูดีๆ เอาเพื่อนเราแตกสักงั้น <laughs> เพื่อนบอกฉันจะไม่ทันได้เล่นเลยสงสัยโดนกระสุนแตกอากาศหรือเปล่าน่าจะใช่ แต่ที่รู้ล่วงไปแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะรอครับผมรอสอยนะฮะ เอ่อมีอีกไหมเอ่ยเอ้ยนู่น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  อ่ะ ล็อกครับล็อกเป้าไว้นะฮะ ล็อกเป้าค้างไว้ครับ ถ้าแดงเมื่อไหร่เรายิงเมื่อนั้นครับ แต่มันมันไม่แดงสักทีอ่ะมันยิงไม่ได้อ่ะ อ่ะบอกเพื่อนก่อนครับ เนี่ยมันล็อกเป้าไม่ได้ครับไม่รู้ทำไม อ่ะล็อกเป้าครับ ยิงไปครับ แต่มันยิงจรวดนี่หว่า อ่ะโหลดกระสุนครับ เนี่ยแต่มัน ไม่ล็อกอันนี้ครับผมมันไม่ล็อกฮอนะฮะ ไม่เป็นไรฮะเรารอสอยเครื่องบินก็ได้นู่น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 เครื่องบินมาเครื่องบินมา อ่ะมีครับเครื่องบินหลายลำเลยฮะโอ้โหมาเพียบเลยดีนะว่าเรายิงทิ้งเพื่อเปลี่ยน magazine ไปแล้วมารอบนี้เราต้องได้ยิงครับกดล็อกเป้าไว้ครับ มารอครับรอรอรอ รอรอรอ มาไหม มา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  เครื่องบินแน่นอน ไปไหนละ อ่าเขาบินต่ำครับ เขาจะหลบแซมนะ เขาบินต่ำกาหลบแซมครับ อ่าเห็นละ ยิงไปครับ
Nope.
ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกล็อกล็อกโอเคยิงไป ยิงไปครับ เอาโดนเพื่อนเหรอเนี่ย
Nope.
เอาโดนเพื่อนซะงั้นยิงไปครับโดนเปล่า ล็อกเป้าครับ ยิงไป โอ้ย
Nope.
โอ้ยอ่ะ โอ้โหคือไอ้นี่ไงผมยิงใส่ศัตรูใช่ไหมแต่จรวดอะมันมีไม่หา <laughs> มันกลายเป็น friendly fire โอ้โหคาซอบแพงหูฉีก <laughs> ผมว่าผมล็อกศัตรูนะแต่จรวดอ่ะมันไอ้นี่เพื่อนไอ้ศัตรูเขากด flare มาใช่ไหมจรวดแม่งบินไปหาเพื่อนเฉยเลยเรียบร้อยเพื่อนแตก แล้วผมเป็นคนฆ่าเพื่อนด้วยแกประเด็น โคตรสวย <laughs> เอาแล้วครับผมจบกันไปแล้วครับเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับ Improved Chaparral นะครับผมรถถัง เอ เอ ประเภท SAM นะครับผมซึ่งไอ้จรวด SAM เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไอ้นี่นิดนึงนะครับผมคือมันไม่ได้ปิด job เครื่องบินฝั่งข้าศึกเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือบางทีเนี่ยเขาอาจจะเปิดระบบ flare เพื่อหลบหลีกไอ้จรวด SAM ของเราได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักๆของไอ้เจ้าจรวด SAM เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการกดดันเครื่องบินฝั่งข้าศึกมากกว่าครับคือถ้าจะให้ไปทำลายเครื่องบินฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันทำลายได้นะแต่มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะด้วยความที่ว่าไอ้เครื่องบินสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขามีระบบ flare กันหมดแล้วไงถ้าเกิดไม่มีระบบ flare มันได้แน่นอนครับผมยังไงก็ตายนะฮะแต่ถ้าเกิดเขามีระบบ flare เนี่ยก็อาจจะไม่โดนนะคือ <laughs> ปล่อย flare แล้วก็บินหลบหลีกนิดนึงก็รอดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดโดนเนี่ยคือสะใจแน่นอนครับคือเล่นเอาเพลินๆเนี่ยผมว่าเล่นได้นะค่อนข้างจะสนุกด้วย <laughs> อ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไปพบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ